ธงคำตอบ เนติบัณฑิตไทย ภาคหนึ่ง สมัยที่ สามสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขาอาญา ข้อ แปด คำถาม นายมาขับรถยนต์ไปตามทางหลวงเพื่อท่องเที่ยว ระหว่างทางมีป้ายจราจรเป็นรูปกระบือปักไว้ข้างทาง เพื่อเตือนคนขับรถให้ระมัดระวังสัตว์พาหนะ นายมาหยุดรถแล้วลงไปเล็งปืน หมายเอารูปกระบือเป็นเป้า แล้วยิงปืนสองนัด กระสุนปืนถูกป้ายดังกล่าวทะลุเป็นรู การกระทำของนายมาเป็นความผิดฐานใดหรือไม่ และหากนายมาทำป้ายเปลี่ยนใหม่ให้เหมือนเดิมจนเป็นที่พอใจของทางราชการแล้ว ดังนี้นายมาจะพ้นความรับผิดหรือไม่ ธงคำตอบ ป้ายของทางราชการที่มีรูปกระบือ เป็นป้ายเพื่อความปลอดภัยแก่สาธารณชน โดยเตือนผู้ขับขี่ยวดยานที่ผ่านไปมาให้ระมัดระวัง เพราะอาจมีสัตว์พาหนะข้ามทาง ถือได้ว่าเป็นทรัพย์ที่มีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ การที่นายมายิงปืนใส่ป้ายจนทะลุเป็นรู เป็นการทำให้ป้ายนั้นเสียหาย นายมามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามหกศูนย์ ถึงแม้นายมาจะทำป้ายให้ใหม่เหมือนของเดิมจนเป็นที่พอใจของทางราชการแล้วก็ตาม ก็ไม่ใช่เหตุตามกฎหมายที่จะทำให้นายมาพ้นความผิด